Entertainment ฝากไว้เลยนะฮะว่า สิบห้า มิถุนายนนี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และ unseen uncut แบบสุดๆ ดีที่สุดในแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็ ไอ คิว ดอท คอม นะครับผม
เรื่องนี้อ่ะเรื่องนี้ความสนุกสนานเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าเรื่องนี้ครบรสครับ ครบรสเลยมีทั้ง romantic comedy มีทั้งความเอ่อแซบของ เอ็น ซี ที่ครบรส แล้วก็เอ่อเรื่องราวดราม่าก็มีมีให้เห็นบ้างครับ แต่ยังไงก็ตามเรื่องเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ว่าฉากไหนออกมาเนี่ยทุกคนต้องตาค้าง ผมกล้าการันตีว่าตั้งแต่ อี พี หนึ่งเนี่ยออกมาก็น่าจะเป็นที่ฮือฮาแล้วก็ที่พูดถึงแน่นอนครับ ตั้งแต่ฉากแรกเลยอะจนถึงจบ อี พี ผมนั่งตรวจฟุตกันเองดูกันเองเนี่ยไม่มีเวลาไหนที่น่าเบื่อเลยตลอด อี พี นะครับก็สนุกหมดทั้งหมดจริงๆครับ แล้วก็นักแสดงทุกคนเล่นได้ดีมาก อันนี้ผมชื่นชมเลยว่า สามารถไม่ทับลายกัน ไม่ว่าจะเป็นมอสแบงค์เตพีทฟงเจน ดารุแก้ว ทุกคนมี character ตัวเองหมดเลยที่โดดเด่น แล้วก็ไม่มีใครทับใคร ไม่มีใครยอมใครด้วยทุกคน เรียกว่าเรื่องนี้เอามาฟาดกันเลยครับผม
อะไรอะไรคือการตัดสินใจในการหยิบยกเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์
ครับแต่เป็นเรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วด้วยความว่าพล็อตที่น่าสนใจครับณตอนนั้นนะเราต้องการมีอะไรที่แปลกใหม่ให้กับ Star Hunter เอง อย่างที่เคยบอกครับว่า Star Hunter เราพยายามที่จะพัฒนาผลงานของบริษัทเราเนี่ยให้ยิ่งขึ้นไปทุกๆวันนะครับ แล้วก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาครับ วันหนึ่งเราได้เห็นแล้วว่าโอกาสในเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องที่เอ่อเป็นที่พูดถึงมากๆของคนไทยนะครับ เราก็เลยอยากหยิบเรื่องเนี้ยขึ้นมาให้เป็นที่พูดถึงในระดับโลก และผมเชื่อว่าเรื่องนี้ balance เรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็ความเชื่อได้แบบพอดิบพอดีและเหมาะสมมากครับ คนดูจะไม่ได้รู้สึกเบื่อหรือว่าไม่รู้สึกว่าโอ้ความเชื่อจ๋าหรือว่าอะไรจ๋าแน่นอนครับ
ที่สำคัญเรามี partner ที่ดีที่คอย
เออ
support เราตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ iQIYI
เออ
ที่เดินร่วมกันมาตั้งแต่วันแรก แล้วก็ในส่วนของช่องวันเช่นเดียวกัน ซึ่งต่างเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่ต้องขอบคุณ iQIYI แล้วก็ช่องวันด้วยนะครับ
ทาง iQIYI เองเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ด
เลือกีมา
จริงๆ เมื่อกี้คุณเฟิร์สเกริ่นไปแล้วนักแสดงแบบทำงานมากๆ ผมว่ามีไม่กี่เรื่องเนาะที่ trailer เราจะเห็นว่าแบบนักแสดงทุกคนทุกตัวละครน่ะมันทำงานมันมีเสน่ห์แล้วก็นักแสดงแต่ละคนเติบโตขึ้น สามารถแสดงเสน่ห์แล้วก็ character ออกออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับตั้งแต่แรกพบแล้วก็เหมือนที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้จริงๆการทำงานกับ Star Hunter เป็นความสบายใจแล้วก็ความมั่นใจเสมอมานะครับผมครั้งนี้เป็นอีกก้าวหนึ่งของทั้งคู่แหละทั้งทั้ง iQIYI ช่องวันเองแล้วก็ทาง Star Hunter Entertainment เองนะครับที่เหมือนแบบเราพุ่งเป้าที่ใหญ่ขึ้น เราจะไปในตลาดสากลที่แข็งแรงมากขึ้น พร้อมๆกับน้องๆนักแสดงทุกคนที่แข็งแรงขึ้นเช่นกัน วันนี้ก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆกลับจากกลุ่มทุกคู่เนาะกลับมาอย่างน่าสนใจมากๆเลย ก็เชื่อว่าแฟนๆจะพาพวกเราทุกคนแล้วก็พวกเราทุกคนก็จะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดไปสู่ตลาดโลกไปด้วยกันครับผม
ก็ติดตามซีนแซ่บๆได้ทาง iQIYI เลยถูกไหม
ดูสดที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะ แล้วก็ uncut version ครับผม แซ่บที่สุดการันตีโดยผู้บริหารแล้วก็นักแสดงทุกคนนะครับผมก็ดูได้ที่
โอ้ <chuckles>
iQIYI แล้วก็เว็บ ไอ คิว ที่เดียวเท่านั้นครับ แล้วก็เมื่อกี้คุณโซพูดไปแล้ว วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นความชัดระดับตาแตกแล้ว uncut คลิป special ต่างๆ สามารถดูได้ที่ iQIYI แน่นอนครับผม
ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเอพี่ตุ๊กตาค่ะเรื่องที่สองแล้วกับ StarHunter ยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ไม่ใช่เรื่องที่สองนะใช่จริงๆเราออกอากาศด้วยกัน
อยู่กันมา
มา
มา
หลาย
นานมาก
ใช่ค่ะ
หลายปีมากครับอยู่ด้วยกันมาอืม
เรา น่าจะโปรเจกต์ที่สี่ที่ห้าแล้ว
อืม
ครับ
เนอะค่ะแล้วก็เพราะว่าเหมือนที่ถามเลยเนี่ยที่ทางช่องวันนะคะเลยมีโอกาสได้ ต้องบอกว่าอะไรนะอยู่ในวันแรกของหลายๆเรื่องของน้องๆนะคะอยู่ในวันแรกของพี่แบงค์พี่มอสอยู่ในวันแรกของพี่ทรงพี่เจเนอะอยู่ในวันแรกของพี่อันดาพี่แก้วด้วยแล้วก็รอบนี้ก็ยินดีเนี่ยค่ะที่จะได้อยู่เป็นวันแรกของพี่เตพี่พีทเนอะดังนั้นเนี่ยเราเองอะค่ะเลยเห็นวันแรกของทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะจาก
อืมแก้วด้วย อยู่ในวันแรกของ เอ่อ
teaser ที่ได้ดูเนอะน้องๆทุกคนคือ up level การแสดงไป เก่งมากๆเนอะดังดังนั้นเนี่ยค่ะไม่ใช่แค่เป็นความภูมิใจของทางผู้จัดนะคะแล้วก็ความภูมิใจของนักแสดงแต่ว่าเป็นความภูมิใจของทางสถานีด้วยที่ได้มีโอกาสนะคะเผยแพร่ผลงานที่ แสดงศักยภาพเนอะของทีมผลิตไทยนะคะนักแสดงไทยแล้วก็รวมไปจนถึงผู้เขียนบทเนอะและทุกองค์ประกอบเลยที่มาจากฝีมือของคนไทยจริงๆฝากด้วยนะคะเพียงชลาลัยวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้ค่ะเป็นความภูมิใจของพวกเรา
อืม
มันถามฝั่งนักแสดงมาดีกว่าค่ะน้องแกงอ่ะใครจะพูดก่อน
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราให้อ่า
เรา
แล้วเบรกแล้วก็พี่จะได้ออกได้ให้นักแสดงเข้ามาเนาะ
แล้วเป็น part
อ่าได้
ใช่ไหมอ่าโอเคครับขอบคุณครับ
โอเคไป
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณ
เราต้อง
ับ
นะครับขอบคุณนะครับ
เก็บอะไรครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับถ่ายเสร็จยัง
เก็บทุกอย่าง
ภาพนิ่งการเก็บฟุตก่อนแล้วเดี๋ยวพวกผมออก
ถ่ายเสร็จยัง
เดี๋ยว
ดีกว่าสี่คนออกแล้วค่อยอันนี้
โอเค
อ่ามา
จริงคือฉันเป็นเหมือนกัน
อ่ะเก็บฟุตแป๊บนึงลูก
วิ่งไปก่อน
เดี๋ยวออกดีกว่าฮะ
อ่ะ
อ่าถ่ายรูป
คนเยอะ
เดี๋ยวถ่ายถ่ายฟุตเก็บเสร็จแล้วก็
ก่อนใช่ไหม โอเค
อ่า
ใช่ใช่
ครับ
ครับ
ใช่ครับ แล้วค่อยตัดเอาไว้ข้างหลังนะ
เดี๋ยวเขา